เวลาเรามีความเพียรที่ถูกต้องเนี่ย สัมมาสติย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาวายามะ แสดงว่าโยมเนี่ยไม่ปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์ ไม่งั้นเวลาเราคิด ปรุงแต่งเยอะๆนะ คนมานินทาปุ๊บเราก็เริ่มปรุงแล้วเริ่มเครียดไอ้คนนี้ คิดไปคิดมาไม่หยุดไม่ทิ้งความคิดแล้วเดี๋ยวก็ได้ไป ด่ากับมัน หรือไปตีกัน นะ ดังนั้นพระเจ้าบอกอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ยิ่งถ้าเป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลแล้วเนี่ยต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุด ดังนั้นการที่โยม ดึง จิตกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดจะดับไปถูกต้องไหม เมื่อกี้เรานั่งสมาธิกันแล้วตรวจสอบได้ด้วยตนเองแล้วว่า ถ้าเรารู้ลมหายใจเราจะไม่มีความคิดใช่ไหม นั่นแหละ ดังนั้นเวลาอกุศลเกิดขึ้นในใจปุ๊บโยม รีบกลับมารู้ลมหายใจความคิดจะดับไปทันที พุทธเจ้าเรียกตรงนี้สัมมาสติ พระองค์จึงเปรียบสติเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาด อนุญาตคนดี ให้เข้าเมือง ไม่อนุญาตคนร้ายให้เข้าเมือง สติ เปรียบเหมือนนายทวารประตูที่ฉลาด ดูเอ้ยอันนี้ความคิดอกุศลอย่าเอาเข้ามาในใจ เอ้ยอันนี้กุศล นะเอาเข้ามาได้ นะ ใครมีตรงเนี้ยคนนั้นน่ะมีสัมมาสติ ชื่อว่าฉลาด ฉลาดในวาระจิตของตน ว่าตอนนี้วาระจิตของเราเนี่ยกำลังเป็นไปเพื่ออกุศล นะ มีทุกข์เป็นวิบาก นะ ทำไปแล้วเกิดทุกข์ จิตมันปรุงมาเฮ้ยปล้นแบงค์ดีกว่าทำไปแล้วมีทุกข์เป็นวิบากไหมมี นะ โยมฆ่าสัตว์มากๆเนี่ย เสพธรรมะนี้มากฆ่ามากเจริญให้มากทำให้มาก โยมว่าโยมเดือดร้อนใจไหม เดือดร้อนใจหรือใครคิดว่าไม่เดือดร้อนใจลองเลยนะ เช้าตื่นมาก็ ฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่ายุงมีการฆ่าเป็นอาจินมีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิต นะเจอสุนัขก็ ฆ่าเจออะไรฆ่าฆ่าดูสิโยมจะเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจ นะ พุทธเจ้าบอกว่า ผลของการกระทำแบบนี้ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนใจเกิดขึ้น นะ วิปฏิสาร ความเดือดร้อนใจ ดังนั้นการฆ่าไม่ดี จิตพอปรุงมาปุ๊บอยากจะไปฆ่าพุทธเจ้าบอกให้ทิ้งซะ และผู้เจ้าสอนขนาดว่า แม้มีโจรเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอ ขาดสองท่อน ก็อย่ามีจิตคิดประทุษร้าย อย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบ ให้มี คนคนนั้นเนี่ยมีเมตตาให้เราเนี่ยเจริญเมตตาโดยมีคนคนนั้นเป็นอารมณ์ ซึ่งถ้าโยมทำได้ โยมหลุดพ้นเลยนะ โยมเป็นอริยะบุคคลทันทีเลยนะ เข้าถึงอมตะคือความไม่ตายคือโยมปล่อยวางเลยอ๋อไม่มีอะไร ร่างกายไม่ใช่ของเรา ทุกขเวทนาไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นของเรา นี่พระเจ้าสอนการปล่อยวางถึงที่สุดขนาดนี้ นะ ดังนั้นพระเจ้าบอกว่า ถ้าเธอทนได้ขนาดนี้ ทนได้ขนาดนี้คือมีคนเอาเลื่อยมาเลื่อยแขนขาเราเนี่ยให้ขาดเป็นสองท่อน แล้วโยมยังทนได้ นะ ไม่คิดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ประทุษร้ายอะไรเขาเนี่ย ป่วยกล่าวไปยายถึง การที่เราเนี่ย ถูกเขามาด่าว่า มาเสียดสีเสียดแทงมาประทุษร้ายทางวาจาเป็นเรื่องเล็กเลยไหม เรื่องเล็ก คำพูด ที่เขามา ด่าว่าเราเนี่ยเป็นเรื่องเล็กทันทีเลย